ปราสาทนครหลวงอยุธยา ชมวัดสวย สถาปัตยกรรมเก่าแก่ใกล้กรุงเทพ แหล่งที่เที่ยวดังวัดสวยใกล้กรุงเทพ อย่างจังหวัดอยุธยา เมืองเก่าของเรานั้น ต้องบอกว่ามีวัดมากมายเลยทีเดียวค่ะ และที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้ ก็เป็นอีกสถานที่ที่มีทั้งวัดและความสวยงามของปราสาทรวมอยู่ด้วยกัน มารู้จักที่นี่ด้วยกันดีกว่า ปราสาทนครหลวง วัดสวยแห่งประวัติศาสตร์ ปราสาทนครหลวงตั้งที่ริมแม่น้ำป่าสัก ฝั่งทิศตะวันออก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อก่อนจะเป็นตำหนักที่ประทับของกษัตริย์ในระหว่างเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี และเป็นที่ประทับแรมในระหว่างเสด็จไปลพบุรี คาดเดาว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม แต่มาสร้างเป็นที่ประทับก่ออิฐถือปูนในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเมื่อปีพ.ศ. 2147 แทน โดยพระองค์โปรดให้ช่างทำจากแบบของปราสาทศิลาที่เรียกว่าพระนครหลวงในกรุงกัมพูชา และสร้างใกล้กับวัดเทพจันทร์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติที่ได้กรุงกัมพูชากลับมาเป็นประเทศราชอีกครั้งในตอนนั้น แต่ก็สร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ด้วยเหตุอะไรนั้นก็ยังไม่มีใครทราบค่ะ แต่ต่อมาในปีพ.ศ. 2352 ตาปะขาวปิ่งก็ได้มาสร้างวัดนครหลวง มณฑปและพุทธบาทสี่รอยขึ้นบนปราสาทแห่งนี้ นับแต่นั้นมาปราสาทนครหลวงก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัดไปโดยปริยาย สำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวปราสาทแห่งนี้ต้องไม่ควรพลาดการไปสักการะพระพุทธบาทสี่รอย ที่ประดิษฐานในมณฑปบนชั้นสุดของปราสาทเลยค่ะ เพราะพุทธบาทสี่รอยนี้มีลักษณะเป็นพระพุทธบาทซ้อนกันสี่รอย ลึกลงไปในเนื้อหิน โดยรอยใหญ่ที่สุดกว้างประมาณ 2.5 เมตร ยาว 5.5 เมตรเลยทีเดียว และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องห้ามพลาด คือพระตำหนักนครหลวง หรือศาลพระจันทร์ลอยที่อยู่ด้านหน้าปราสาท มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอาคารจตุรมุข เดิมจะมีแผ่นหินพระจันทร์ลอยที่มีลักษณะคล้ายดวงจันทร์ขนาดใหญ่ บนแผ่นหินมีรูปแกะสลัก ด้านหนึ่งสลักเป็นรูปพระเจดีย์สององค์ และพระพุทธรูปสามองค์ ส่วนอีกด้านสลักเป็นรูปปลา คล้ายสัญลักษณ์ของราศีมีน มีการสันนิษฐานกันว่าแผ่นหินนี้อาจจะเป็นธรรมจักรที่ยังสร้างไม่เสร็จก็ได้ค่ะ ชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ปราสาทนครหลวง ในส่วนของปราสาทนครหลวงนั้นจะก่อด้วยอิฐทั้งหลัง ทำขึ้นโดยนำดินมาถมให้สูง มีระเบียงล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกัน 3 ชั้น แต่ละชั้นมีประตูเข้านับ 10 ประตู ระเบียงคดของแต่ละชั้นจะสร้างปรางประจำทิศทั้งหมด 4 มุม ที่ตรงกลางก็มีด้วยค่ะ โดยปรางจะมีทั้งหมด 30 องค์ รูปทรงคล้ายปรางขอม แต่ก่อด้วยอิฐไม่ใช่ศิลาแลง องค์ปรางมีการย่อมุมมา 20 จากการบูรณะของกรมศิลปากรพบว่า การสร้างปรางของเดิมใช้โครงไม้ขึ้นรูปก่อน แล้วจึงก่ออิฐตามขึ้นมาค่ะ และระเบียงคดส่วนที่เชื่อมต่อปรางแต่ละองค์นั้น ปัจจุบันเหลือแต่ผนังของระเบียงคด ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นช่องหลอกเป็นซี่ๆ คล้ายลูกกรง เรียกว่าลูกมะหวด ช่องที่ว่านี้จะตัน อากาศและแสงไม่สามารถผ่านเข้าได้ เป็นศิลปะแบบขอมนั่นเองค่ะ จะคล้ายๆกับโบสถ์วัดหน้าพระเมรุ วัดมหาธาตุ และวัดชัยวัฒนารามด้วยค่ะ ที่นี่ก็นับว่าสวยงามและยิ่งใหญ่ไม่แพ้วัดอื่นๆ ในจังหวัดอยุธยาเลยนะคะ เพราะมีความสวยงามและประวัติอันยาวนานเหมือนๆ กันเลย เป็นสถานที่ที่เข้าไปแล้วก็จะมีความขนลุกเบาๆ เพราะดูแล้วมีขุมพลังบางอย่าง และที่สำคัญได้รูปสวยกลับมาเยอะแยะเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวอยุธยาที่น่าสนใจเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจภายในปราสาทนครหลวง ตัวปราสาทพระนครหลวง ปราสาทพระนครหลวงก่อด้วยอิฐ ตั้งอยู่บนเนินสูง ซึ่งทำขึ้นโดยการนำดินมาถมให้สูงขึ้น ในอดีต พระตำหนักเป็นประทับสำราญพระราชอิริยาบถของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ปราสาทพระนครหลวงเป็นอาคารก่ออิฐสี่เหลี่ยม ซ้อนกัน 3 ชั้น มีระเบียงคดล้อมรอบ แต่ละชั้นมีประตูเข้าสู่ชั้นสูงสุดนับ 10 ประตู ระเบียงคด ระเบียงคดเชื่อมต่อระหว่างปรางแต่ละชั้น ก่อผนังด้านนอกต่อกัน แต่ละทำช่องหน้าต่างปลอม เลียนแบบช่องลูกมะหวด คล้ายศิลปะสถาปัตยกรรมที่นิยมทำกันในเขมรสมัยนครวัด ปรางประจำทิศ ปรางประจำทิศสี่มุม รูปทรงคล้ายปรางขอม ก่อด้วยอิฐ องค์ปรางมีการย่อมุมมา 20 มีทั้งหมด 30 องค์ รูปทรงคล้ายปรางขอม องค์ปรางมีการย่อมุมมา 20 ภายในปรางประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ภายในปรางคล้ายกับปรางที่วัดชัยวัฒนาราม พระพิฆเนศโบราณ พระพิฆเนศปางชนะมาร อายุกว่า100 ปี ประทับบัลลังก์กะโหลก ซึ่งตั้งอยู่ภายในปราสาทนครหลวง รวมถึงกระซิบหูหนูมุสิกะ เพื่อขอพรและติดสินจ้างให้ไปบอกกับพระพิฆเนศเพื่อให้พรนั้นสำเร็จ พุทธบาทสี่รอยในมณฑปจตุรมุข พุทธบาทสี่รอยที่ประดิษฐานในมณฑปจตุรมุข ซึ่งมีลักษณะเป็นพระพุทธบาทซ้อนกันสี่รอย ลึกลงไปในเนื้อหิน โดยรอยใหญ่ที่สุดกว้างประมาณ 2.50 เมตร ยาว 5.50 เมตร วัดนครหลวง บริเวณปราสาทนครหลวงเป็นที่ตั้งของวัดนครหลวง มีอุโบสถสีขาว ซึ่งคาดว่าสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ มีใบเสมาหินทรายแดงตั้งอยู่รอบอุโบสถ และมีพระประธานประดิษฐานอยู่ด้านใน ปราสาทนครหลวง หรือพระที่นั่งนครหลวง เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา ราวพุทธศตวรรษที่ 22 มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นพระราชวังพักผ่อนระหว่างการเสด็จขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรี ลักษณะสถาปัตยกรรม รูปแบบได้รับอิทธิพลจากเขาพระวิหารและสถาปัตยกรรมขอมผสมกับศิลปะไทย สร้างด้วยศิลาแลงและอิฐ ล้อมรอบด้วยกำแพงและมีซุ้มประตูใหญ่ มีพระปรางค์และระเบียงคดคล้ายกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ จุดเด่น มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า พระราชวังจำลอง เพราะจำลองแบบจากราชวังหลวง มีความงดงามและแปลกตา เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในอยุธยาที่มีลักษณะคล้ายปราสาทขอม ปราสาทนครหลวงมีอายุประมาณเกือบ 400 ปี โดยสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราวปี พ.ศ. 2173 ตรงกับรัชสมัยปี ค.ศ. 1630 คำนวณอายุโดยประมาณ ปี พ.ศ. ปัจจุบัน 2568 ปี 2025 ปีที่สร้าง พ.ศ. 2173 อายุประมาณ 395 ปี สรุป ปราสาทนครหลวงมีอายุประมาณ 395 ปี ถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญที่หลงเหลือจากยุคอยุธยา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศิลปะและสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 22 หากสนใจด้านประวัติศาสตร์ หรืออยากรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับปราสาทนครหลวง ก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะครับ ปราสาทนครหลวงอยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม ที่รับผิดชอบด้านการอนุรักษ์โบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปวัฒนธรรมของชาติ หน้าที่ของกรมศิลปากรที่เกี่ยวข้อง ดูแล บูรณะ และอนุรักษ์โบราณสถาน เช่น ปราสาทนครหลวง ดำเนินการขุดค้นและวิจัยทางโบราณคดี ให้ข้อมูลแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จัดการระบบพิพิธภัณฑสถานชาติ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม